สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผม วันนี้ก็มาพ้อกันที่ทุ่งนา ทุ่งนาบ้าน ทุ่งนาผมเอง ที่ ก็ดำ เพิ่งดำครับ เพิ่งดำแล้วครับ นาดำแล้ว ข้าวก็อยู่ประมาณนี้ บรรยากาศยามเย็นครับ ประมาณ 5 โมงกว่านะครับผม ที่ทุ่งนา ตอนนี้ก็นั่งชิวๆอยู่ที่คันนานะฮะ ก็บรรยากาศบ้านเราสบายๆ ชิวๆนะฮะ นะครับผม รับบรรยากาศบ้านเรา บรรยากาศบ้านเราฮะ นะครับ บรรยากาศทุ่งนา นะครับ ท่อน้ำไหล บรรยากาศดีครับบ้านเรา นี่ฮะ ทุ่งนาบ้านเรา ด้านหลังทุ่งนาก็เป็นภูเขานะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระปลาของพ่อเอง ก็เลี้ยงไว้หลายอยู่ด้วยครับ มีปลานิล มีปลาตะเพียน ก็มีหอยขมนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ให้อาหารปลาของพ่อเองครับ มาตรงนี้ ก็เข้าได้ฮะ บรรยากาศยามเย็นครับ ค่ำ ด้านล่างเป็นกระชังปลาพ่อ นี่เอาปลาพันธุ์ปลานิลมานะฮะ ปลานิลแล้วก็พันธุ์ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาสวายอะไร ด้านล่างนะฮะ สระปลา เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังของ ด้านหลัง ที่เป็นนาฮะนาที่ทำเสร็จแล้ว ด้านหลัง ไปกันครับ แล้วเราเอามาตามคณาแล้วกัน นี่ก็สระปลาเขาก็ สระปลา สวยๆครับ เป็นสระปลา ข้างหลังก็เป็นนา ที่ โอ้ก็ทำไวนะฮะเสร็จไว น่าจะทำก่อนผมอีก เดินผ่าดงกล้วยไป มาชมด้านหลังของสระปลาเป็นทุ่งนา บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ นี่ก็มีคน เกี่ยว ให้ตัดหญ้าไปให้งัวนะ ด้านหลังครับดู ภูเขา สวยงาม นะ ห้องนี้เป็นเถียงนา บรรยากาศยามเย็นนะฮะ จะเป็นย้อนแสงหน่อยแสบตา ตอนนี้เป็นสระ นี่เป็นสระปลา สระปลาพ่อตรงนี้จะเป็นคัน ในตรงแดนนะ ข้างล่างนี่เป็นของ จะเป็นของคน เจ้าอื่นนะฮะ ดูสระปลาพ่อ ดูปลา ปลาตัวเบลอแล้ว เดี๋ยวให้ดู ดูครับ ทุ่งนายามเย็นนะฮะ บรรยากาศสวยๆอ้าวมีลูกหมาด้วย ไปแล้วไปแล้ว แต่ตรงนี้น่าสวยครับ บรรยากาศ ตอนเย็นมาพักผ่อนกัน ตรงนี้สวยครับ ทุ่งนา โอ้ ดูปลานะ ดูปลาฮะ อื้อหือ อื้อหือ ดูปลาแล้ว อันนี้เราพากันกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ กลับบ้านแล้วนะครับผม เราพาพี่ๆ น้องๆ กลับบ้านแล้ว บรรยากาศบ้านๆ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นเถียงนานะฮะ บรรยากาศ กับบรรยากาศทุ่งนา สบายๆ ตอนเย็นๆ 5 โมงฮะ ตอนนี้จะพาพี่น้องกลับบ้านแล้ว ค่ำแล้วนะครับ ครับ สวัสดี สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ กลับบ้านนะจ้า สวัสดีครับ